วันนี้มีวัดที่จังหวัดชุมพรคุณผู้ชมเผื่อว่าใครที่กำลังดูข่าวเราอยู่เนี่ยสนใจวัดที่ชุมพรแห่งนี้คิดค่าส่งอย่างเดียว60 บาทที่เหลือคุณเอาฟรีเลยนะแต่สามารถติดต่อที่วัดได้นะครับวัดแห่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ศึกษาสมุนไพรไทยโดยเฉพาะก็ว่าได้วัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกอยู่ที่อำเภอหลังสวนของชุมพรนะครับที่นี่เขาปลูกสมุนไพรไว้เยอะ และท่านเจ้าอาวาสเนี่ยพระมหาขวัญชัยอัคคชโยท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรที่นี่ก็เลยมีการสร้างศาลาคล้ายๆกับเป็นโรงพยาบาลแพทย์แผนโบราณมีอุปกรณ์ในการทำสมุนไพรซึ่งแต่ละวันเนี่ยทำเป็นแสนเม็ดเลยคุณผู้ชมอันนี้เอามาบดเป็นผงแล้วก็ใส่ในแคปซูลอีกทีหนึ่งทำเป็นแสนเม็ดตั้งแต่เช้าตีสองกว่าจะเสร็จในแต่ละวันถามว่าทำไมทำเยอะแบบนี้ก็เพราะว่ามีคนขอรับยาสมุนไพรผ่านเพจของวัด คุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะครับเข้าไปที่ Facebook แล้วก็ search คำว่าวัดน้ำตกวันหนึ่งเนี่ยขอกันมาหลายหมื่นเม็ดซึ่งทางวัดเนี่ยยินดีจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
แล้วก็ จิตอาสาในชุมชนร่วมกัน สืบสานภูมิปัญญาร่วมแรงร่วมใจในการใช้ สมุนไพรไทยที่อยู่ในครัวเรือน ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน โรคร้ายที่กำลังเกิดขึ้นให้กับประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ซึ่งในส่วนประกอบนั้นก็จะมีฟ้าทลายโจร มีกระชาย มีพลูคาว มีหนุมานประสานกาย และก็มีเหงือกปางหมอในการทำอัดแคปซูล เพื่อแจกจ่าย ให้แก่ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ซึ่งเราได้แจกจ่ายมาแล้ว 4,500,000 แคปซูล
นะคุณผู้ชมลองเข้าไปดูใน Facebook ของทางวัดนะครับในหน้าเพจของวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกอยู่ที่หลังสวนชุมพรนะครับขอย้ำนะว่ายาพวกนี้ไม่ได้ทำขายแต่ว่าจะมีแค่ค่าส่ง60
อืม
บาทส่งไปให้ถึงบ้านเท่านั้นเลยนะครับทีนี้เรื่องของการกินฟ้าทลายโจรเนี่ยมีคำเตือนจากคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาคุณหมอโพสต์อย่างนี้นะครับบอกว่าคนที่กินฟ้าทลายโจรตอนนี้คนที่เป็นก็กินเหมือนกันหมายความว่าติดโควิดแล้วมีอาการไม่เยอะเนี่ย1กินบางคนก็คิดว่าตัวเองติดแล้วก็กินเหมือนกันทีนี้ฟ้าทลายโจรฤทธิ์อย่างหนึ่งพอกินแล้วเนี่ยมันจะกดอาการต่างๆทำให้เหมือนกับคุณหายแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ผลดีนะคุณหมอบอกว่าอย่าคิดว่าตัวเองหายนะหลังจากที่กินไป5วันแล้วเนี่ยหลายคนพอหายปุ๊บกลับไปใช้ชีวิตตามปกติขอให้กักตัวต่อให้ครบ14วันแล้วก็ระวังด้วยคุณอาการอาจจะไม่มีแต่ข้างในคุณยังมีเชื้ออยู่เพราะฉะนั้นคุณยังมีความเสี่ยงในการแพร่เชื้อให้คนอื่นได้นะครับ
อืม